สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไทเป bus station นะครับ เพื่อจะไปไทจงนะครับ ในรอบตีสี่นะครับผมเพื่อจะเดินทางไปเปลี่ยนรถสาย หกหกเจ็ดศูนย์ เพื่อเดินทางไปที่ภูหลีนะครับ
สำหรับตรงนี้คือที่ซื้อตั๋วยุวัฒน์สาย หนึ่งหกหนึ่งเก้า เพื่อจะเดินทางไปไทจงนะครับ หลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วให้เราขึ้นไปที่ชั้น สาม ไปรอขึ้นรถได้ที่ช่อง สามหนึ่งหก ใช้เวลาเดินทางจากไทเปไปถึงไทจงประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงไทจง bus terminal นะครับ หลังจากที่ขึ้นบัสสาย หนึ่งหกหนึ่งเก้า นะครับ จากไทเป bus station นะครับ มาลงที่ไทจง หลังจากนี้เราจะไปต่อรถบัสสาย หกหกเจ็ดศูนย์ เพื่อจะไปภูหลีนะครับ โดยไปยังไงนะครับ สมมุติว่ารถจะมาจอดตรงนี้ครับ รถจะมาจอดตรงข้างหลังพวกเรานะครับ หนึ่งหกหนึ่งเก้า จากไทเป Main นะครับ พอลงรถเสร็จนะครับ ให้เราเดินไปทางนี้นะฮะ เดินไปทางนี้นะครับจะเห็นตึกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ให้เราเดินไปทางนั้นนะ จะเป็นนานโถบัสนะครับผม ไปไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงภูหลีแล้วนะครับ ปรากฏว่าถึงก่อนกำหนดนะครับ โชคดีมากๆนะครับ เก้า ไม่ถึงเก้าโมงนะ แปดโมงสี่สิบนะครับผม หลังจากนี้ผมก็จะรอขึ้นบัสสาย หกหกหกสี่ ในรอบ เก้าโมงสี่สิบ เพื่อจะขึ้นไปชิงกิ้งฟาร์มนะครับ เดี๋ยวตอนเราลงรถนะครับ สิ่งที่เราก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือหาป้าย รถเมล์ขบวนถัดไปนะครับ
เนื่องจากรถบัสสาย หกหกเจ็ดศูนย์ รอบ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีมาถึงผูหลี่ก่อนกำหนด ผมและเพื่อนๆจึงได้เปลี่ยนรถบัสแบบกระทันหันเรียกได้ว่าเท้าแตะพื้นปุ๊บก็รีบวิ่งขึ้นรถบัสอีกคันทันที ซึ่งเดิมทีมีแผนเปลี่ยนรถบัสสาย หกหกหกสี่ รอบ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีมาเป็นรถบัสสาย หกหกห้าเก้า รอบ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเพื่อจะเดินทางไปยังชิงจิ้งฟาร์ม ถือว่าพวกผมโชคดีไปครับ
วันนี้พาลูกทีมมาทรมานนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สกายวอล์กนะครับผมชิงจิ้งฟาร์ม เราจะพักตรงนี้เพียงหนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็จะขึ้นบัสสาย หกหกห้าแปด ไปที่เหอฮวนซานนะครับ กินหมดแล้วนี่ ใครเดินเร็วไม่ได้เข้าเฟรมนะเว้ย คนยางเร็วไม่ได้เข้าเฟรมนี่
เห็นข้างหลังข้างหน้า
โจกินเลยวะ แซ่บบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
พี่ภาพนู่นไงกลุ่มพี่อยู่ข้างหลังน่าจะคุยได้นะเออสี่สาวตัวห้าสาวดิ เราจะได้ภาษาด้วยเองดูจ้องหน้าด้วย ระวังระวัง
เป็นยังไงบ้างครับ สัมภาษณ์หน่อยครับผม
โอ้สุดยอด
สุดยอดใช่ไหมครับ
สุดยอดสุดยอดเหนื่อยสุดยอดเลย
อ่าพี่เอกเมพี่เอกเมวิกครับ เป็นยังไงบ้างครับทริปนี้
ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง
ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองดู
เพราะยังไม่ได้เริ่ม
อันนี้พี่แบงค์ครับ สายสายด้นสดครับด้นสดคนนี้ด้นสด
ยังไม่รู้ชะตากรรมเหมือนกัน
อ่ายังไม่รู้ชะตากรรมอีกแล้วโอ้ตาย อ่านะครับ อันนี้
ฉายาอะไรดีวะ มหาชน อีกเรื่องนี้นึงอันนี้นะครับตู้เอทีเอ็มเคลื่อนที่นะครับเอทีเอ็มเคลื่อนที่ เป็นไงบ้างครับครั้งแรก หนาวมากเลยหนาวมาก อันนี้พี่สุภาพครับ ไม่อีกเหมือนกันนะครับผมอาวุธประจำกาย อ่ะคนนี้เล็กพยาปวดขี้นะครับปวดขี้ตลอดทางอ่า
อันนี้พี่จอนนะครับผมพี่จอน ตอนนี้เรากำลังรอบัสอ่าสาย หกหกห้าแปด เอ นะครับเพื่อจะขึ้นไปเหอฮวนซานนะครับ เป็นการต่อรถ ครั้งสุดท้ายเพื่อไปยังจุดเป้าหมาย แล้วก็จะเดินไปอีกหกกิโลเมตรนะครับผม
หลังจากที่ผมรอไม่กี่อึดใจรถบัสสาย หกหกห้าแปด เอ รอบ สิบเอ็ด นาฬิกาก็มาถึง เมื่อขึ้นรถให้แตะบัตร Easy Card นั่งสุดสาย ลงป้ายทรงเฉล้อ จากตรงนี้ไปใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ตอนลงรถอย่าลืมแตะบัตร Easy Card ด้วยนะครับ หลังจากนั่งรถบัสสาย หกหกห้าแปด เอ ผ่านถนนที่สูงที่สุดของไต้หวัน พร้อมกับชมวิวสวยๆ เผลอแป๊บเดียวพวกเราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ณ ตรงนี้คือทรงเฉหลอ นั่นก็หมายถึงว่าเรามาถึงเหอฮวนซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับพวกผมนั้นทรงเฉหลอยังไม่ใช่จุดหมายของผม ผมจะต้องเดินไปอีก หก กิโลเมตร เพื่อไปยังจุดหมายนั่นก็คือเฉียวเฟิงโขจากตรงนี้ไม่มีรถสาธารณะแล้ว พวกผมจึงต้องเดินเท้าเท่านั้นนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง จุดบริการนะครับของเหอฮวนซานนะครับ ตรงนี้จะมีร้านขายของนะครับ ข้างล่างเนี้ยจะมีร้านขายของนะครับ ส่วนตรงข้ามนี่ก็จะเป็น ทะเลหมอกนะครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนว่าข้างในนี้มีอะไรกินบ้างนะครับ ไปไปกัน เดี๋ยว ผมเข้าไปดูของกินก่อนแล้วกันนะครับ ข้างในไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะครับ
หลังจากที่ผมเตรียมเสบียงสำหรับค่ำคืนนี้เสร็จแล้ว ผมก็เดินมาต่อที่จุดขึ้นเขาเฉียวเฟิงโข จากจุดบริการมาทางขึ้นเขาไม่ไกลมากนัก เดิน ห้า นาทีก็ถึงที่หมายแล้วครับ
นี่คือจุดทางขึ้นเขาเพื่อจะไปกางเต็นท์ของผมนะครับ เราจะขึ้นทางนี้กัน ว่าละไปกันเลย ไป
หลังจากที่เดินกันมาทั้งวันแถมอากาศก็เย็น สอง องศา และตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว ผมเลยไม่มีโอกาสที่จะบันทึกภาพตอนกางเต็นท์ อีกทั้งยังมีฝนตั้งเค้ามาด้วย ผมกับเพื่อนๆเลยต้องรีบกางเต็นท์ก่อนที่ฝนจะตก เช้านี้ผมต้องผิดหวังอย่างมาก เนื่องจากไม่มีแสงอาทิตย์เลย แถมมีหมอกหนาจัด อีกทั้งมีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกหนัก ผมกับเพื่อนๆจึงต้องรีบเก็บข้าวของพร้อมเดินลงจากเขาทันที ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ ฟ้าเปิดไม่กี่นาที พวกผมเลยต้องรีบเก็บภาพบรรยากาศเหล่านั้นเอามาให้ชมกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพลิดเพลินดูแล้วรู้สึกว่าได้เดินทางไปกับผมด้วย หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างคอนเทนต์ที่เที่ยวใหม่ๆมาให้ชมกัน แต่ถ้าอยากชมคลิปก่อนใครแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่าน สวัสดีครับ